นี่ครับผม มาตีผึ้งกันแล้วครับวันนี้ ไม่ หนีโควิดมาตีผึ้งนะครับ <laughs> เกาะมาเห็นไว้เกือบเดือนแล้วนะครับ รังนี้ เพิ่งมาเกาะช่วงปลายเดือน 5 นะครับ เริ่มเข้าเดือน 6 แล้วนะครับ น้ำไม่รู้ว่าดีไหมนะครับเพื่อนๆ สูงอยู่ครับ นู่นครับต้น ตรงนู้นมีต้นสองรังอยู่นะครับ เดี๋ยวถ้ารังนี้โอเคก็จะไปตีต้นนู้นด้วยนะครับ ผึ้งมาพร้อมเลยครับ พรานหรั่งกำลังต่อถ้อยไม้ครับผม นี่นะครับ อยู่บนต้นนี้นะครับเพื่อนๆ นี่เราก็ พรานหรั่งกำลังต่อถ้อยไม้นะครับ ได้ครึ่งลำต้นนะครับ ไม้แข็งมากนะครับ ถ้อยไม้เกือบจะต่อไม่เข้าเลยนะครับ นี่นะครับ ลักษณะของการต่อถ้อยไม้ครับผม ผูกไว้กับรูถ้อยนะครับ กับไม้ เพิ่มความแข็งแรงครับผม นู่นครับพรานหรั่ง ผึ้งอยู่กิ่ง ผึ้งมองไม่เห็นนะครับ มองจากตรงนี้ สูงครับผม โอเคครับ ฝนตกด้วยนะครับ ฝนกำลังลงครับตอนนี้ ถ้ามืดก่อนก็คงจะต้องตีกลางคืนครับผม นู่นครับต้นสองรังนะครับ ปีแล้วลงสามรังนะครับ ต้นนู้นผมก็จับนะครับ แลไม่เห็นนะครับ ถ่ายจากตรงนี้ โอเคครับผม เดี๋ยวขึ้นถ่ายข้างบนให้ดูนะครับ ตอนตัดถ้าไม่มืดนะครับ รังก็ใช้ได้นะครับ แต่ฤดูนี้ต้องมาลุ้นกันอีกทีครับผม เพราะถ้าผึ้งมาหล้านี่น้ำไม่ค่อยดีนะครับ แต่ถ้าผึ้งมาช่วงเดือน 4 นี่ถือว่ายังโอเคนะปีนี้นะครับ ที่มันบาบาเพอะไรจุดนี้ นี่ใช้ได้นะครับ ฤดูนี้เอาแล้วครับ ได้ฐานที่บ้านผม โอ้ ควัน น่าจะเห็นกันนะครับ ควัน นี่นะครับตัดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปดูด้านล่างนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ร้อนมากครับผม โอเค นะครับเพื่อน ไต่กิ่งนี้ไปนะครับเมื่อกี้ สูงอยู่ครับนู่นยอดยางครับผม สูงนะครับหลายลูกเลยครับผม <laughs> คือว่าไม่รู้จะทำอะไรนะครับโควิดระบาดหนักครับ ก็เลย ชวนกันมาตีผึ้งนะครับเพื่อนๆก็มาเกาะช่วงต้นเดือน6เลยครับอย่างนี้ น้ำก็ยังโอเคนะครับ ดีกว่าอยู่เฉยๆ นะครับเพื่อนๆ โอเคครับ ต่อต่อยลงครับผม นี่ครับ ที่ได้นะครับ
เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับผม
นี่ครับ ทบไฟนะครับเพื่อนๆ น้ำย้อยมาเป็นทางเลยครับผม น่าจะหกเยอะนะครับ โอ้โห ไม่น่าเลยครับผม มาถึงสองขวดนี่ครับ นี่ เท่านี้ก็หลายโลนะครับ เพราะว่าถังมันใหญ่ครับผม ถังนี้จุเป็น 30 ขวด 30 กว่าขวดนะครับ ถังนี้นะครับ นี่ก็ประมาณ 10 ขวด 10 ขวดน่าได้นะครับ เดี๋ยวค่อยเอาไปชั่งครับผม โอเค กลับบ้านก่อนครับผม นี่ครับ ได้ 11 โลนะครับ ถังนี้จุเป็น 30 กว่าโลนะครับเพื่อนๆ โอเคครับผม